สวัสดีครับ ผม JKRz จากสังกัด Armory Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค นะครับ เป็นจอใหม่ที่พัฒนามาจาก เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง พี เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ DyAc S-Switch แล้วก็ Shield ครับ ครับ งั้นเรามาเปิดดูข้างในกล่องเลยดีกว่า ก็ ไม่มี สายจอนะครับ แล้วก็ อันนี้ฐานรองเป็นแบบใหม่แบบบางแล้วก็เล็กกว่าเดิม อันนี้เป็น คู่มือ วิธีการต่อนะครับ มากับอันนี้ อันนี้เป็นฐานต่อ จอครับระหว่าง อันนี้กับจอก็ต่อกัน ก็ข้างในสุดเลยจะเป็น ตัวจอตัวใหม่นะครับ อันนี้ นี่ครับ เอาครับ อันนี้คือจอ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่ง เค ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มีดีไซน์ใหม่ต่างจากรุ่นเก่าที่ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่ง พี ตรงที่ว่าตรงนี้ ฐานใหม่ครับ เป็นฐานที่ เล็กกว่าเดิม ทำให้ มีน้ำหนักเบาและสามารถวางอุปกรณ์รอบๆต่างๆได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะย้ายเมนูจอ ไปอยู่ทางด้านหลังแทน ทำให้จอด้านนี้แบบดูสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็มาดูจุดเด่นของจอตัวนี้นะครับ ฐานรองจอแบบใหม่ ทำให้ เรามีพื้นที่ในการวาง อุปกรณ์มากขึ้นนะครับทำให้แบบถูกสรีระ แล้วก็ในในการเล่นสบายมากขึ้นครับ ปรับให้ดู นี่ครับเราสามารถปรับฐานจอให้เอียงแบบนี้ได้ แล้วก็ สามารถขยับแผ่นรองเมาส์กับคีย์บอร์ด ให้ถูก สรีระร่างกายตัวเองได้ครับ เอาครับ วันนี้เราก็มาดูฟังก์ชันจอใหม่นะครับ อันนี้มีที่มีเหมือนเดิมก็คือ Black Equalizer Color Vibrance แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ แต่อันนี้ที่เพิ่มพิเศษเข้ามาใหม่นั่นก็คือโหมด DyAc ที่จอ เอ็กซ์ แอล สองสี่สองสี่หนึ่ง หนึ่ง พี ตัวเก่าไม่มี ครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน ให้เลือกมากกว่าเดิมนะครับ ปรับง่าย ทำให้ดูง่ายกว่าเดิม แล้วก็เนี่ยครับมีโหมด ต่างๆของจอให้เลือกมากขึ้น ทำให้เราสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการครับ นะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในจอตัวนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ฐานรอง ที่ทำมาให้เล็กขึ้นสามคมทำให้ผมสามารถวางอุปกรณ์ได้ถนัด แล้วก็ทำให้ผมเล่นได้ถนัดมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ ไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมมาปรับ setting จอให้ดูว่าจอนี้ผมปรับยังไงให้มองง่ายขึ้นนะครับ